เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร มับเขาให้ใจเย็นระวังปากฉีก อยู่เปล่า
อยู่ครับ
เฮ้ยเรียบร้อยครับอันนี้สวยงามอันนี้มีลุ้นครับ อันนี้มีลุ้น ดึงแรงมาก ไก่น่าจะอร่อยนะเดี๋ยวหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วค่อยย่างนะน่าจะแจ๋วเลย นี่ครับ <laughs> บอกไว้เอาแบบไม่ไหม้ไม่ไหม้ไอ้นี่ก็ไม่ไหม้เลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเป็นวันที่เด็กๆจะเยอะหน่อยนะครับผมก็วันนี้มาในพื้นที่ของพวกเรานะครับคือบ่อ 90,000 นะฮะเพราะว่าถ้าไปข้างนอกวันเสาร์อาทิตย์นี่จะคนเยอะมากนะครับก็มาสบายๆในบ่อเรานะฮะก็ วันนี้เชฟหมิวมีเมนูอะไรมานำเสนอ
ไก่ค่ะ
ไก่ย่าง
ใช่ค่ะ
เฮ้ยพูดถึงไก่ย่างแคปชั่นมีบ้างไหมใครคิดมาบ้างไหม ใครดีใครดี เอาเฮ้ยตบไหลเลยถึงก็ตบไหลเลยกดดันไหมเนี่ย ให้เวลา3 2 1แคปชั่น
อกหักต้องมีคนใหม่อกไก่ต้องมีคนหมัก
อะไรมีเหรอมีเหรอว่าไง
หมิวอะห้ามกินไก่หมดจานนะ
ทำไมอะ
เพราะการที่ไก่หมดจานมันเหมือนการที่หมดใจ
บุญแล้ว
เร็วไม่มีอะไรเลย
วันนี้เราเลยจัดหนักนะครับเราเตรียมยักษ์แดงมาเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้เราตกปลาหน้าดินนี่แหละแต่เราจะลุ้นปลานักล่าแบบนี้แหละเวลาได้ปลาลงปลาเล็กกินเบ็ดเราจะปล่อยทิ้งไว้เลย
ค่ะ
ใช้ตะกร้อพวงกินนามณีนี่แหละเกี่ยวเม็ดโฟมไว้พอมันเข้ามาชาร์จปั๊บ มันก็จะดึงปูดแล้วเราก็จะเอามาขึ้นมาย่างกับไก่เรานี่แหละ โอเคไหม
โอเคค่ะ
ไปเตรียมอุปกรณ์
ไปกันเลย
วันนี้เอาส่วนไหนมาย่างเนี่ยหมิว
สะโพกค่ะ
สะโพกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนั้นอะไรตับเหรอ
ใช่ค่ะ
มีเครื่องในมีปีกไก่ด้วยนะครับ นี่เป็น ชิ้นส่วนที่น้องหมิวชอบนะครับเพราะว่าส่วนของหนังนี่เขาจะเยอะนะครับ FC เป็นคนที่กินหนังแบบเก่งมาก ถ้าใครได้ ดินเนอร์กับน้องหมิวทำใจไว้เลยนะฮะไก่นี่ไม่ได้กินแน่นอนนะครับ
ไม่ต้องอ่ะ พูดเกินไป
ใครที่นะครับชอบกินหนังไก่นะครับตีกันแน่นอน วันนี้เราหมักไก่ย่างนะครับแบบบ้านน้องหมิวนะครับหมิวบอกว่าเป็นสูตรกระเทียมพริกไทยนะก็น้องบุญกำลังช่วยปอกกระเทียม
มันจะเก็บไงต่อ
มันฉีกออกเอง
มีครกนะครับใช้วิธีการใส่ถุง แล้วก็ทุบเอา เราจะทุบอะไรกระเทียมรากผักชีพริกไทย วันนั้น ไม่มีขวดซอสนะครับเขาใช้วิธีการกระทืบ
ต้น
ก็สามารถรอดได้นะฮะ พริกไทยกระเทียมที่ทุบแล้วนะครับเอาใส่ลงไปนะฮะแล้วก็ปรุงรสนะครับใส่ซอสอะไรลงไปเลย ซอสเพิ่มความเค็ม
มากิน
ปลากินแรงป่ะ ไหนไหนข้างไหน เฮ้ยนี่ไงกินแล้ว ยกเลยยกเลยไม่รู้ปลาอะไร ยกเลยติดแล้ว นี่ครับแก้มช้ำใช่ไหม เฮ้ยตะเพียนใสสวยเอาใส่กระชาวะ ใส่กระชาวะเอาใส่กระชังไว้ น้ำมันหอย
มันออกช้า
ดูดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพิ่งตีเหรอ
ตีตรงนี้มันลากไปนู่นเลย
เอาดิเอาดิ
แล้วเอาให้มั่นใจ
โอ้ย
อยู่มาแดง
ไม่รู้ปลาอะไรครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ นู่นมันย้อนไปนู่นมันโดดเมื่อกี้ไง
ยัง
ปลาอะไร ยี่สกเหรอโอ้ยนึกว่าปลาช่อน
เอามา
สวายดิหรือยี่สก ยี่สกครับ ยังไม่ทันตั้งคัน
ตีไปข้างหน้าปากอ่าว
เฮ้ยหรือวันนี้ปลายี่สกจะเข้า ตีตรงไหนเมื่อกี้ แล้วมันลากไปนู่นน่ะที่มันโดดเมื่อกี้
ผมเห็นสายไปนู่นแล้ว
แสดงว่ากินนานแล้วแหละเราไม่รู้เรื่องกัน นี่ครับ จะบอกว่าซอสที่ผสมเมื่อกี้นะครับหอมมากนะครับเค็มตัดหวานนะฮะ ไก่น่าจะอร่อยนะเดี๋ยวหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วค่อยย่างนะน่าจะแจ๋วเลย อะไรอะปลากินดึงแรงขนาดนั้นวัดดิ กว่าจะได้วัด ยี่สกป่ะตะเพียนเหรอ โหมันดึงแรงมากครับคันเกือบหล่นน้ำ โอ้วันนี้ปลากินดีครับ FC โอ้โหนี่เหยื่อชุดแรกนะครับเนี่ย เฮ้ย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 เรียบร้อยครับ อันนี้สวยงาม อันนี้มีลุ้นครับ อันนี้มีลุ้น ดึงแรงมาก อันนี้มีลุ้นครับ อุ้ยเบรกออกด้วยเบรกออกช่างมันบุญใจเย็นๆเบ็ดละตัวเล็กแต่ก็พวงจินดามณีเบอร์5ครับ น่าจะยี่สกนะดูจากการวิ่งการสู้แล้ว แหมวันนี้เข้าดีครับวันนี้เราเน้นไฮเกรดจินดามณีนะครับ โอ้โหแรงดีแรงดี เรียบร้อยโลขวา นี่ครับ <laughs> บอกไว้เอาแบบไม่ไหม้ไม่ไหม้ไอ้นี่ก็ไม่ไหม้เลย FC แต่ได้ของ นี่ครับตอนแรกซื้อตับมาด้วยครับ กะว่าจะเอามาเกี่ยวตกปลาช่อนครับ ดูไปดูมาแล้วปลาช่อนไม่ต้องแล้วครับ เอามาย่างกินดีกว่านี่ครับสุกเรียบร้อยครับไก่ล็อตแรก คีบใส่เรียบร้อยครับผม จิ้มน้ำจิ้มแจ่วครับ
อืม
ไม่อร่อย
อืม อร่อย
โอไหม
โอเค
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรมับเขาให้ใจเย็นระวังปากฉีก อยู่เปล่า
อยู่ครับ
โอ้โห
แรงจะดีไปละ
ไม่ใช่ลอกพังแล้ว
แรงจะดีกันไปละ
ไม่ใช่ยี่สกครับถ้าเป็นปลาช่อนนี่ปากหวอมาแล้ว ยี่สกหลายตัวแล้วครับวันนี้
ได้ยังสวย มาเอาสวิงเข้าช่องนี้แล้ว
โหราดน้ำจิ้มครับ แบบตะเตือนใจแน่นอนดอกนี้ เป็นรสชาติเป็นไง
อาหารก็อร่อยปลากินดีวันนี้อยู่ได้ทั้งวันแหละหนูอะ ไม่ทำอะไรเลยนั่งกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวนะครับ ว่าไงนะเมื่อกี้
อยากกินหนังอะ
แล้วยังไง
ให้พี่ตั้งกินเนื้อ
ขอใช้สิทธิ์เลยนะเมื่อกี้ที่พูดอ่ะ
ขอให้สิคนทานด้วย
เขาหงายการ์ดแบบเป็นคนทำอาหารนะครับแล้วเขาบอกว่าเขาจะขอกินแต่หนัง
ได้ไหม
และให้คนอื่นกินเนื้อนะครับ FC
ดูดิ
ปลารวมน้อยโอ้เต็มกระชังครับ FC ยี่สกกี่ตัว
สี่ตัวครับ
สี่ค่ะ
ยี่สก4นะครับแล้วก็ตะเพียนแก้มช้ำนะครับเต็มไปหมดเลยนะฮะโอ้วันนี้สุดยอดครับ FC ก็ วันนี้ถือว่า ได้ทั้งปลาเยอะแล้วก็ได้ทั้ง อะไร ความอร่อยนะครับของพี่หมิวนะครับสูตรไก่ที่บ้านเขานะก็ไว้มีโอกาสเราก็จะมาที่นี่กันใหม่นะครับผมก็วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับครึ่งวันเปียกด้วยเมื่อกี้ลงไปล้างของนะครับร่วงหล่นน้ำไปนะฮะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับไฮเกรดจินดามณีนะครับตะกร้อพวงสินค้าจินดามณีนะครับเราใช้งานทดสอบให้
อืม ค่ะ
FC ดูนี่ได้ผลทุกวันอยู่แล้วนะครับคลิปไหนไม่ได้ผลนี่เราจะ
ค่ะ ไม่ลงค่ะ
นั่นไงครับ FC ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย